เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่เช่นเคยแล้วครับวันนี้เชฟมีเมนูมานำเสนอครับตำหอยระยองครับเหมาะที่จะเป็นกับแกล้มมากครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นเชฟขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็นำหอยนั้นไปต้มก่อนครับล้างหอยให้ดีๆนะครับก่อนที่จะต้มใส่ตะไคร้และใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นหอยครับ ช่วงจังหวะที่รอหอยสุกมาเตรียมเครื่องกันครับมะละกอและถั่วนิดหน่อยหั่นหัวหอมแดงและผักชีไปเรื่อย ต่อมาหอยสุกเราก็ทำการตำครับใส่พริกสดและพริกแห้งกระเทียมใส่น้ำตาลและผงชูรสลงไปเลยครับโขลกพริกให้ละเอียดตามด้วยน้ำปลาร้าและน้ำมะขามเปียกและมะเขือเทศมะนาวคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ทำการใส่มะละกอที่เตรียมไว้ลงไปตามด้วยผักที่หั่นไว้ ใส่หอยและขนมจีนนิดหน่อยคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จพิธีในการตำหอยระยองครับแซ่บมากจริงๆครับเหมาะสำหรับเทศกาลวันหยุดนั่งกินเหล้ากับเพื่อนมากครับ